ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีสำหรับคนไทยทั่วประเทศนะครับ ล่าสุดรัฐบาลมีการออกนโยบายใหม่ครับ ให้เงินคนไทยอาชีพอิสระ สองหมื่น บาทต่อคน โดยใช้แค่บิลค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่ามือถือ ค่าใช้จ่ายออนไลน์เป็นการยื่นกู้รับเงิน ง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้รับสิทธิ์บ้างนะครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินแหล่งเงินกู้เงินต่างๆนะครับ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องสตางค์มีเดียช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงิน คุณอาจจะไม่เจอในหนังสือพิมพ์ ดูทีวีก็อาจจะไม่เห็น แต่ถ้าคุณดูช่องนี้วันละประมาณ สี่ถึงห้า นาที คุณจะรู้เลยว่าจะมีการแจกเงินโครงการไหนบ้าง และอยากจะรู้ข่าวก่อนใครนะครับ สิทธิพิเศษ กดกระดิ่งด้วย สตางค์ทำการแจ้งเตือนข่าวแจกเงินให้ถึงหน้าจอโทรศัพท์ของคุณฟรี บริการนี้ไม่คิดเงินนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งกับช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับ สตางค์ไปเจอแหล่งข่าวที่แบบโอ้โหเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ รัฐบาลเนี่ยเขาให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องการกู้เงินนะครับ อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธอท.ได้มีการออกหลักเกณฑ์ให้ธนาคารแต่ละที่เนี่ยสามารถปล่อยสินเชื่อเงินกู้ส่วนบุคคลนะครับ เขาเรียกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอล โดยจะให้คนที่จะกู้เงินเนี่ยแสดงบิลค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าน้ำประปา หรือข้อมูลการซื้อของออนไลน์ แทนสลิปเงินเดือนนะฮะ คือหรือว่า statement เนี่ยก็ไม่ต้องใช้ ใช้แค่บิลแค่นี้พอ แล้วสามารถกู้ได้มากขึ้น ไม่ต้องรอนานเหมือนทุกวันนี้นะครับ หลายคนถามมั่วปะเนี่ย ข่าวจริงปะเนี่ย จริงเหรอ นี่ คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกคุณไว้ หลายคนเนี่ยบอกว่าสตางค์มั่วหรือเปล่า ถ้ามั่วคงไม่กล้าเปิดหน้าไม่เห็นแล้วบอกว่าตัวเองเป็นใคร และข่าวนี้ออกช่องไหนดูนะฮะ เรามาดูกันนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายคือคนที่ไม่มีรายได้ประจำ ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้ หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้รับเงินผ่านธนาคาร หรือไม่สามารถเขียนบัญชีได้ เป็นอาชีพอิสระ ตรงนี้แหละสามารถกู้เงินได้ แล้วปล่อยวงเงินกู้ สองหมื่น บาทต่อหนึ่งคน กำหนดชำระคืนนะครับ หนึ่งสัญญาต่อ หก เดือนนะครับ ภายใน หก เดือน อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และไม่จำกัดวัตถุประสงค์ในการกู้ คุณจะกู้ไปจ่ายหนี้อะไรก็ตาม หรือคุณจะกู้ไปเพื่อลงทุน คุณจะกู้ไปทำอะไรก็ได้ ไม่จำกัดวัตถุประสงค์ แล้วก็ใช้ข้อมูลในการประเมินความสามารถเนี่ย บิลค่าน้ำค่าไฟย้ายไปครั้งค่าโทรศัพท์นะฮะ ค่าน้ำประปา ค่าใช้จ่ายออนไลน์ ซื้อของออนไลน์เนี่ย เขาจะมีข้อมูลทันที เขาจะได้รู้ว่าคุณเนี่ย มี อ่ะพูดตรงๆภาษาชาวบ้านนะ มีปัญญาส่งคืนหรือเปล่านะฮะ คุณผู้ชมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย สินเชื่อตัวนี้นะครับ เพิ่งออกหลักเกณฑ์มาเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา และเราจะมาดูกันว่าธนาคารเจ้าไหน แบงก์ไหนจะออกสินเชื่อเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์แรก ซึ่งสินเชื่อนี้นะครับมันจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้มากขึ้น ไม่ต้องไปทำ statement ไม่ต้องเอาหนังสือที่แสดงเงินเดือนมาเพราะเราเป็นอาชีพอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเห็นด้วยกับสินเชื่อนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างบอกว่ารออยู่นะน้องสตังค์เดี๋ยวสตังค์เนี่ยจะไปตามมาให้เลยว่าธนาคารไหนบ้างที่มีเกณฑ์นี้นะครับหากคุณชอบข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กดติดตามช่องสตางค์มีเดียช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงิน รวมทุกข่าวสารการแจกเงินมาไว้ที่ช่องนี้ คุณจะได้รับรู้เลยว่าแต่ละวันจะมีการแจกเงินอะไรบ้าง และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสตังค์ทำการแจ้งเตือนข่าวถึงหน้าจอคุณฟรี ไม่คิดตังค์บริการนี้ฟรี กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวต่อไปครับ อย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ ช่องสตางค์มีเดียนี้นะครับ เรามี สาม รายการด้วยกันนะครับ หนึ่ง รายการสาระแชร์ประชารัฐ รายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการ รายการที่สองก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบ ถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่ง หรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมาย อย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับ และรายการที่สามครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงิน รายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่ หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางาน สตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบ หากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณ คุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับ และนี่คือสามรายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงิน อย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดีย